เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืม ให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอย พี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน สวัสดีเพื่อนเพื่อนที่น่ารักทุกคน สวัสดียามบ่ายของวันศุกร์เด้อค่ะ วันนี้หญิงกิกกี้จะพาไปดู โอ้ย มีแต่นี่เกสรดอกไม้นี่ ถึงจะเป็นคนจังซี่ก็เป็นคนแพ้เกสรดอกไม้พี่น้องเอ้ย ยามคืนนอนบ่ได้ แต่ก็มาลุย แล้วจะพาไปดูลูกสติ๊กกะบา นี่มันที่อยู่นี่ หน่วยส้มๆ มันแม่ มันขึ้นยัง ที่ว่าเฮาไปกิน โอ้ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว แต่ว่าเนี่ย ที่ว่าเฮาไปกินกับน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ นี่ มันเป็นลูกอย่างเงี้ย ยังลูกไม่โตแล้ว ลูกมันอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง มันก็จะฮกๆ หน่อย นั่น หม่องที่ข่อยถืกไม้ลำปอแหย่ดากพี่น้องเอ้ย มันเป็นอะไรของมันล่ะ อะไรล่ะ คือดู คือดู ตะเอ ตะเอ โอ้ มันยังไม่โต เดี๋ยวถนอมไว้หน่อยหนึ่งก่อนค่ะ นี่ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะถ่ายด้านหน้าให้ดู เนี่ย มันเป็นลูกแบบนี้ค่ะ เขาภาษานอร์เวย์เขาเรียกว่าลูกสติ๊กกะบา น่าตอบ ครับ เดี๋ยวให้มันโตๆ ก่อน เดี๋ยวจะเอาเก็บไปกินกับน้ำพริกปลาแดกเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ไปดูไอ้ลูกพรุนกัน ลีสาพอพลุมมาทานะคะ Goddag, goddag alle sammen, en fin fredag i dag นะคะ ไหน นี่ ลูกพรุน เป็นดอกแล้ว เป็นลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ โอ้ย ยังไม่ออกเป็นลูกเลยเนี่ย นี่ตรงที่ว่าบันไดที่หญิงกิกกี้ขึ้นเนาะค่ะเนาะ วันนี้อากาศดีเวอร์ค่ะพี่น้องเอ้ย sola skinner i dag นะคะ หยุดงาน หยุดงานค่ะ หยุด holiday หนึ่งอาทิตย์นะคะ หยุด วันนี้หยุดเป็นวันแรกค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็กูเป็นมาเบิดแล้ว คนโง่คนซั่ว เอ้า เนี่ยมา คนบ่ถืกคัก คนถืกถิ่มถืกปา คนเฮ็ดให้มีน้ำตา โง่คือควาย ปึกคือหมา กูเป็นมาเบิดแล้ว ว่าติโอ้ย